เรารู้สึกว่าเรากำลังจะไอนะครับเราไม่ได้ใส่หน้ากากไม่ได้ใส่อะไรทั้งสิ้นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าจะไอวินาทีนี้นะครับก็คือยก ปิดอย่างนี้เลย นะฮะ
คือปิดบังไปเลยนะคะค่ะ
ปิดหมดเลย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการยก ขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยเราสามารถปิดหมดนะฮะคือทั้งจมูกและปากในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเชื้อ ของเราก็ติดอยู่ตรงนี้ นะแต่ว่าถ้าหากว่าเราใช้มือปิดตรงนี้ นะมือเราเนี่ยก็คือ เชื้อโรคของในตัวเราเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในฝ่ามือ ในฝ่ามือนี้เวลาที่เราจะไปจับลูกบิดประตูนะเราจะไปจับเก้าอี้เราจะไปจับอะไรต่างๆก็ตามเราก็จะทิ้งเชื้อไว้ที่พื้นผิวพวกนี้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มาแล้วก็มาจับพื้นผิวตรงนี้ต่อแล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยก็เอามาขยี้ตา นะเอามาจับที่ริมฝีปากเขาก็จะรับเชื้อจากที่พื้นผิวตรงนี้นะแล้วก็เข้ามาที่เยื่อบุหนังตาและเยื่อบุปากอันนี้ก็คือการแพร่จากการสัมผัส
ค่ะ คนต่อคน
อันนี้
ผ่านจาก
คือถ้าหากว่าผมไอใช่ไหมมันก็มีฝุ่นฝอยละออง
ค่ะ
ไปพุ่งใส่หน้านะของคนที่อยู่ใกล้ๆ นะถ้าหากว่าในการไอในระดับที่ไม่รุนแรงเนี่ยแล้วก็อยู่ที่ระดับประมาณ2เมตรแต่ไม่ใช่จามเนี่ยอาจจะเป็นลูกระเบิด
แบบกระจายหลายทิศทางใช่ไหมคะ
ไกลๆเลย ฮะ แต่ถ้าหากว่าไอเนี่ยมันก็อาจจะ อยู่ในระดับประมาณ 1-2 เมตรแต่ทีนี้เนี่ยเวลาที่ไอตรงนี้เนี่ยฝุ่นฝอยละอองพวกนี้เนี่ยมันก็เข้าไปติด คนที่อยู่ข้างๆทีนี้เข้าไปติดในคนที่อยู่ข้างๆนั้นเนี่ยบางทีถ้าเราหันหน้ามาเจอกัน มันก็จะเข้ามาติดหน้าที่ หน้าที่ริมฝีปากเลยหรือที่เข้ามาที่เยื่อบุตา
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดขึ้นในลักษณะอย่างนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
คนที่อยู่ข้างๆตรงนั้นเนี่ยก็คือติดจากการที่ได้รับโดยตรงจากคนที่ปล่อยเชื้อเบอร์หนึ่ง
อืม
แต่ทีนี้ในขณะที่ปล่อยเชื้อไปตรงนั้น นะฮะ พอไอจามลงไปฝุ่นฝอยละอองตรงนั้นเนี่ยก็ลงไปติดที่พื้นผิวต่างๆหรือเกิดจากการที่เราปิดปากอย่างนี้ถ้าเราเอาไปมือ ไปสัมผัสที่อื่นอีกอันนั้นก็คือการติดจากการสัมผัสที่ไม่ได้จากคนไปที่คนโดยตรง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั่นก็คือเวลาที่เราจะไอนะครับหรือจามเนี่ยถ้าหากว่าเราปิดปากก็อาจจะมีผลเสียแล้วก็ต้องปิดนี้
ปิดไปเลย
ปิดไปเลย คือปิดไปทั้งหมดเลยทั้งจมูกทั้งปากเลยอย่างมากก็คือเชื้อติดอยู่ที่นี่
ค่ะ
แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยแต่เชื้อตรงนี้เนี่ยเวลาที่เราจะออกจากรถประจำทางหรือออกไปที่ไหนเนี่ยเชื้อตรงนี้มันก็โอกาสที่จะไปพาดติดกับที่อื่นเนี่ยมันก็ยาก
อืม
นะครับอันนี้ก็คือ
คือป้องกันการที่เราจะแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นด้วย
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือหลักปฏิบัติโดยทั่วไปแต่ถ้าหากว่าเรามี การถมน้ำลายหรือการถมเสมหะลงไปที่พื้น ตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยต้องถือว่าผิดกฎหมาย นะครับ เพราะว่าเป็นการแพร่เชื้อโดยการจงใจ เพราะว่าถ้าหากว่าน้ำลายหรือว่าเสมหะนั้นเนี่ยมันแห้ง เมื่อมันแห้งแล้วมันก็จะกลายเป็นละอองเล็กๆนะก็กลายเป็นฝุ่น ฝุ่นไปพอลมพัดมา มันก็จะเข้ากับคนที่เดินไปเดินมาอีก ซึ่งไม่ต้องถามว่าเชื้อตัวนี้เนี่ยนะครับ มันจะอยู่สักกี่ชั่วโมง ถ้ามันอยู่ได้1 ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงก็พอแล้วนะครับ ที่ลมมันจะพัดมา แล้วคนเดินไปเดินมาก็จะได้จากฝุ่นผงละอองตรงนั้นไปอีกนะครับ
ค่ะ อืม
นี่ก็คือการป้องกันตัวเอง แล้วก็ป้องกันไม่ให้คนอื่นเนี่ยแพร่เชื้อเข้ามาหาเรา และเราก็ไม่แพร่เชื้อจากเราไปให้คนอื่นอีกที ครับ